น้อยช่างพูดช่างเจรจา พ้อฉันครั้งแรกทักทายโบกมือใส่ปานรู้จักกัน <laughs> เด็กน้อยฝรั่ง เลิกงานแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับมาก็ดีใจอย่างหนึ่ง <laughs> พ่อบ้านตัดหญ้าให้เรียบร้อยเลยจ้ะทุกคนสงสัยตอนนี้ไปทิ้งไปทิ้งหญ้าอยู่อ่า container park จ้ะพี่น้องค่ะเป็นที่ทิ้งขยะนะ ตอนนี้ถ่ายให้เห็นบ่ได้เพราะคุณยายข้างบ้านมาเก็บก้อนหินจ้ะพี่น้อง ถ้าเห็นบ้านฉันตัดหญ้ายามใดคุณยายเพิ่นสิมาตัดหญ้ามาเก็บทำความสะอาดโลดพี่น้องฝรั่งอยู่นี่มันมัน เออบ่คือฉันเด้ ฉันนี่บ่เคยตัดหญ้าหลังบ้านจักเทื่อเดะมีแต่ให้พ่อบ้านเฮ็ดเว้นแต่สิซอยเขาเก็บหญ้าแค่นั้น พี่น้องฉันนี่เมื่อยมาแล้วก็ขี้คร้านขี้คร้าน เบิ่งคุณยายเลาเก็บก้อนหิน เก็บหญ้าใส่ถังน้อยๆเพิ่นน่ะพี่น้อง ฉันสังเกตเบิ่งยามพวกฉันทำความสะอาดหลังบ้านยามใดคุณยายเลาสิออกมาโลดอืมฝรั่งเพิ่นว่าง ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน ผู้เฒ่าเกษียณวัยเกษียณจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศค่อนข้างที่สิดีบ่ร้อนบ่หนาวมากกะลมเย็นๆพออยู่ได้แต่ว่าหั้นต้องใส่เสื้อกันลมจ้ะพี่น้องค่ะ ฝนไม่ตกแต่ว่าก็ครึ้มๆจ้ะจักเป็นจั่งใดมื้อนี้ก็ได้เอาอ่าต้นบักกูดกับต้นบักฮุ่งกับผักหอมเปรย์เข้าบ้านจ้ะพี่น้องเพราะอากาศยามคืนมันเย็นแรงจ้ะรู้สึกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงจ้ะทุกคน โอ้ย เวลาไปเฮ็ดงานยามมื้อเช้าก็เย็น ได้ใส่เสื้อคลุมและใส่ถุงมือขับจักรยานจ้ะพี่น้อง ปั่นจักรยานทั่วสิซอดป่า ดีแน่อากาศมันบ่หนาวมากจ้ะทุกคน คุณยายตาฮักตาฮัก ว่างหันพี่น้องโซเว้าเรื่องข้างบ้านก็เว้าต่อเลยเนาะ มีเด็กน้อยข้างบ้านย้ายมาอยู่ใหม่จ้ะครอบครัวใหม่มาอยู่ข้างบ้านฉัน บัดนี้เด็กน้อยผู้นี้ เจอครั้งแรก เจอฉันครั้งแรก โบกมือใส่ฉัน ทักทายฉัน ฉันมาอยู่ข้างบ้านเธอเด้อว่าซั้นถ้าแม่นลูกฉันนี่อยากอาย อยากอายที่ทัก ถ้าแม่นลูกฉันฟ้าวเข้าบ้านงึบงับปิดประตูกอบ <laughs> อันนี้เด็กน้อยเก่งให้ เห็นหน้าฉันอยู่หลังบ้าน ฉันอยู่หลังบ้าน โบกมือใส่ฉัน ฉันได้ย่างไปหน้าบ้านไปหา ว่าฉันมาอยู่ข้างบ้านเธอเด้อว่าซั้นโอ้ยฉันก็เลย บัดนี้ฉันเว้าภาษาดัตช์บ่เก่งเนาะ ฉันก็เลยว่าเว้าภาษาอังกฤษได้บ่ บัดนี้นางบักหล้าน้อยนั่นก็เลยว่าเว้าได้ครับว่าซั้น มันนางก็เว้าภาษาอังกฤษผิดๆถูกๆไปของนางน่ะ ฉันเลยบอกว่า เธอเป็นข้างบ้านฉันแม่นบ่บัดนี้เขาเลยบอกว่าครับว่าซั้น ฉันเลยบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักเด้อเช่นกันเพิ่นเลยว่าจั่งซี้เนาะ ฉันเลยบอกว่าฉันมีลูกลูกน้อยผู้หนึ่งสิบขวบ บัดนี้นางก็ถามต่อได้ว่า คุณมีเด็กน้อยคนเดียวติมีลูกผู้เดียวติบ่คนโตฉันยี่สิบกว่าแล้วก็เลยว่าจั่งซี้คนกลางประมาณสิบเจ็ดเพิ่นว่าว้า <laughs> ก็ก็เลยว่า เออถ้า ถ้าอั่น พวกเธอเจอเขาเธอก็ทักเขาได้เด้อเขาเว้าดัตช์ได้แต่ฉันเว้าบ่เก่งก็เลยว่าจั่งซี้เดี๋ยวถ้าฉันเจอฉันจะทักเขาว่าซั้นเบิ่งพ่อบ้านฉันใช้แบต ตัดหญ้าเปลืองบ่พี่น้องตัดฮอดสี่ตัว พู้น เปลืองคัก สิตัดหญ้าแต่ละเทื่อลงทุนคักพี่น้อง ใช้แบต เครื่องตัดหญ้าพี่น้อง นี่ล่ะมาอยู่เมืองนอกพี่น้องเอ้ยข้างบ้านถ้าเจอ เจอคนนิสัยดีก็ถือว่าโชคดี ถ้าเจอคนแบบ นิสัยบ่ดีพี่น้องเอ้ยมีอ้ายหนึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม จักดีบ่ดีล่ะพ้อเราหลบหน้าปั๊บโลด เราก็ทักทายเราบ่ได้ซีเรียสเจอเจอเทื่อหนึ่งกำลังสิหลบฉันทักก่อนเลยเบรกจึ๊กเลย <laughs> นะคะไปมาก็ได้เว้านำฉัน <laughs> ฉันทักก่อนเลย เพราะว่าฉันเป็นคนอัธยาศัยดีนะแต่ถ้า เบิ่ง ฉันทักเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วเบิ่งสถานการณ์แล้วบ่โอเคจั่งซี้ฉันก็เซาทักเดะทุกคนบ่แม่นธรรมดาเดะฉันฉันก็หยิ่งคือกันเด้อ <laughs> บ่แม่นแต่ให้ฝรั่งหยิ่งได้เด้อฉันก็หยิ่งคือกันถ้าฉัน ทักทาย แสดงไมตรีเปิดโอกาสให้คุยกับฉันแล้วสองสามรอบสี่รอบก็แล้วแต่ถ้าบ่สนใจคือหลังจากนั้นก็ตัวใครตัวมันแล้วแต่มึง <laughs> พี่น้องไปละ หากินข้าวก่อนเม้ามอยข้างบ้านแค่นี้ล่ะจั่งพ้อกันใหม่ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆพี่ๆที่มารับชมเด้อจ้าช่วงนี้ก็อากาศ ค่อนข้างที่สิดีก็สิพยายามลงคลิปเด้อบังคับก็ก่อน <laughs> คิดฮอดเพื่อนๆพี่ๆทุกคนจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า